นี่คือการอัปเกรดความบันเทิงใน Cayenne แบบเต็มระบบแบบสุดยอดมาก ๆ ครับลำโพงหน้าแบบ 3 ทางหล่อเสา micro precision ด้านหลังนะครับ ติดตั้งแอมป์ถึง 4 เครื่อง มีจอ Android ตรงรุ่น และกล้องรอบคันไปชมมันเลยครับผม สวัสดีครับผม ผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้พามาชมการอัปเกรดคุณภาพเสียงและความบันเทิงแบบ Ultimate เลยครับ ก็คือเรียกว่าไปให้สุดทางที่เราจะใส่ลงในรถได้ คือคันนี้เนี่ยจัดเต็มมาก ๆ นะครับ เพราะว่าลำโพงด้านหน้าใช้รุ่นแพงเลยของ micro precision ทำหล่อ 3 ทาง ด้านหลังทำแผง sound ใหม่ มีจอ Android ที่ตอบโจทย์ความบันเทิงในปัจจุบัน และมีกล้องรอบคันเรียกว่าอัปเกรดครั้งนี้คุณได้ความบันเทิงที่แตกต่างจากระบบเดิมๆ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่าแต่ละส่วนเป็นยังไงบ้างครับ สงสัยใช่ไหมครับว่าแอมป์ตั้ง 4 เครื่องใส่ยังไงนี่ครับ ด้านหลังอยู่ตรงนี้ ทั้งหมดดูแบบเรียบร้อยใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แต่จริงๆแล้วขุมกำลังของ power amp ซ่อนอยู่ข้างล่างนี้เดี๋ยวให้ทีมงานลองเอาออกครับ ดูนะครับ เราทำการปิดแผงเดิมๆ ฝาพับเดิมๆ ทุกอย่างเดิมๆหมด แต่ด้านในครับนี่ power amp ของ Symphony นะครับ 3 เครื่องนะครับ แต่ว่ามีตัวของ Mosconi นะครับ ตัวนี้ขับ sub ตัว 10 นิ้วของ Rainbow นะครับ แต่ว่าแอมป์ของ Symphony เนี่ยทั้งหมดเนี่ยสองตัวนี้ขับชุดหน้านะครับเป็น Active นะครับเข้าลำโพง 3 ทางตัวนี้ขับชุดหลังนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีการซ่อนในส่วนของ DSP ของ Mosconi อยู่ เราทำแผง sound ปิด และมีไฟสวยหล่อๆ เท่ๆ และยังสามารถใช้งานแบบเดิมได้ครับ ด้านหน้าดูลำโพงกันครับ ลำโพงนะครับทางด้านหน้านี่เลยครับ เป็นแบบ 3 ทางหล่อเข้ารูปทำมิติเวทีเสียงให้แบบเปิดรับกับผู้ขับโดยเฉพาะเลยนะครับลำโพงเนี่ยเราทำงานติดตั้งแบบปราณีตมาก เพราะว่าเข้ารูปไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่มากนัก และก็มีการเย็บหนังที่มีความกลมกลืนนะครับ รวมถึงสีสันเข้ากับของเดิมๆของรถได้อย่างลงตัวมากๆ คันนี้ใช้ลำโพงของ micro precision นะครับ ผสมกันอย่างนี้นะ เป็นรุ่น 7 นะครับที่เป็นตัวเสียงแหลมกับตัววูฟเฟอร์ที่ประตูนะครับ แล้วใช้เสียงกลางนะครับ ที่เป็นตัวรุ่นท็อปเลยเป็น Z Studio เข้ามาทำแบบ Active ผ่านจากแอมป์ทางด้านหลังครับ ส่วนด้านหลังนะครับลำโพงคู่หลังเนี่ยเป็นแบบผ่าน Passive เป็นรุ่นซีรีส์5ครับ ที่ได้เสียงออกมาเนี่ยมีความไพเราะและสมจริงมากๆครับ ความบันเทิงของรถคันนี้ครับติดตั้งนี่เลยจอ Android แบบตรงรุ่นใน Cayenne พร้อมชุดกล้องรอบคัน เรามาดูความสามารถของจอ Android ก่อนนะครับ ก็คือติดตั้งเข้าไปเนี่ยสวยงามเข้ารูป ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราใช้ในความบันเทิงปัจจุบันอย่างเช่น Google Map นะครับเพราะว่าคันนี้ใส่ซิมในตัวได้เลย คุณไม่ต้องมานั่งแชร์ Hotspot ให้ยุ่งยากอยากไปไหนก็กดสัมผัสหน้าจอได้เลยครับรวมถึงแอปพลิเคชันความบันเทิงต่างๆ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยอย่าง YouTube อย่างเงี้ยครับ อยากดูทีวีออนไลน์อย่าง AIS Play True ID สามารถทำได้มี Netflix Disney Plus Hotstar ง่ายๆ เพียงปลายนิ้วสัมผัส อยากดูคลิปไหนคุณก็กดได้เลยอ่ะยกตัวอย่างครับอยากดูอันนี้ผมก็แตะปุ๊บแล้วก็เล่นเลยนะครับง่ายๆแบบนี้ นี่ใช้ความสามารถของรีโมทพวงมาลัยได้เหมือนเดิมปกติทุกอย่างครับ เดี๋ยวผมกดข้ามโฆษณานะครับ นี่ กดปุ๊บ scroll ข้ามมาเร็วแรงลื่น แตะ ชัดเจนอ่ะดูครับ นี่นะครับ ผมเอาออกครับ ผมสามารถกลับไปที่ในส่วนของ Google Map ก็ได้นี่ Google Map ก็สามารถทำได้แบบนี้ครับง่ายๆ อยากไปไหนก็กดได้เลย ทุกอย่างง่ายสะดวกมากๆ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้มือถือในการเชื่อมต่อนะครับ สะดวกสบายสุดๆเลย ทีนี้เรื่องของกล้องรอบคันกันบ้างครับ คันนี้เราใส่กล้องรอบคันแบบนี้ครับนี่ แบบ 3D ครับ สามารถมองเห็นได้ง่ายๆเลยเนี่ยด้านหลังครับ ด้านหน้า นะครับปุ๊บถอยออกนะครับ และคันนี้นะครับจะมีรีโมทไร้สายที่เราสามารถกดเลือกมุมมองที่เราต้องการได้ทุกเวลา อยากดูเวลาไหนก็กดทันทีปุ๊บนี่ครับ แล้วหมุนได้เลยครับ อยากดูมุมด้านหน้ากว้างๆอยากดูมุมที่เป็นแบบหน้าตัดรถว่ารถของเราด้านหน้ากันชนเป็นยังไงบ้าง ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังแบบกว้างๆด้านหลังแบบหน้าตัดนะครับ ดูเฉพาะล้อซ้ายล้อขวาทำได้ ดูแบบด้านซ้ายด้านขวาทั้งแผงก็ทำได้ รวมถึงนะครับ อันนี้หล่อๆเลยนี่ ถ้าใครอยากจะเห็นทั้งคันแบบนี้ครับกดปุ๊บ หมุนเลยครับ หมุนไปทางไหนก็ได้ อยากหมุนทางขวา หมุนทางซ้าย ทั้งหมดนี้สามารถกดได้ควบคุมผ่านรีโมทไร้สายตัวนี้ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ มีระบบบันทึกด้วยนะครับ ก็คือกล้องทั้งหมดนี้จะมีการ record ไว้ด้วยนะครับ คุณสามารถเข้าไปดูได้ว่า เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากกล้อง 4 ตัวนี้เป็นอย่างไรเราจะมีตัว thumb drive ให้เก็บอยู่ในเกะทางด้านซ้ายครับผมนี่ และนี่คือความบันเทิงแบบพรีเมียมขั้นสุดใน Cayenne ครับที่เรียกว่าปลุกความบันเทิงนะครับ ปลุกเทคโนโลยีและคุณภาพเสียงให้รถคันนี้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับ คุณได้เรื่องของแอปพลิเคชันออนไลน์ คุณภาพเสียงแบบพรีเมียม high-end และยังสามารถใช้งานฟังก์ชันรถในการเก็บของได้เหมือนเดิม โดยข้างหลังเนี่ยมีแอมป์ตั้ง 4 เครื่อง DSP อีกตั้ง 1 sub 10 นิ้วอีกตั้ง 1 ดอกนะครับ นี่คือคอนเซปต์ในการอัปเกรดความบันเทิงของ Humming Car Studio ครับ เราต้องการให้คุณมีความบันเทิงขั้นสุด แต่รถยังคงต้องสามารถใช้งานแบบเดิมๆได้ครับผม ถ้าใครอยากจะทำเครื่องเสียงกับเราครับ ให้มาหาเราที่ Humming นะครับ อยู่บนถนนศรีนครินทร์ครับ ใกล้ห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นครับ ใครชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จากเราครับผม สวัสดีครับ